สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกคนทุกท่านเลยนะคะ วันนี้อยู่กับเอเชียทอโต้อีกเช่นเคยนะคะ วันนี้มีรถเข้าใหม่แนะนำนะคะ เป็นรุ่นน่าใช้มากๆเลยนะคะสำหรับคันนี้ได้มาเป็นสีแดงแรงฤทธิ์แบบนี้เลยนะคะพี่ๆ กับเจ้าคันนี้นะคะ เป็นเจ้า Mazda สอง นะคะ ตัว หนึ่งจุดสาม Sport High Connect นะคะ คันนี้ได้มาเป็นปี สองพันสิบเก้า ด้วยนะคะ บอกเลยปีไม่ลึกนะคะ และเลขไมล์วิ่งไปที่แสนต้นๆเท่านั้นเองนะคะ พี่ๆสำหรับใครนะคะที่อยากดูรายละเอียดตัวรถนะคะ อย่าลืมดูคลิปนี้ให้จบนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันตั้งแต่ตัวออปชันด้านหน้าของเขากันเลยนะพี่ๆนะ คันนี้ก็ด้านหน้าของเขานะคะ จะได้เป็นไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์แบบนี้นะคะ แล้วก็ในส่วนของไฟ Daytime Running Light เรามีมาให้ครบเลยนะคะ แล้วก็ในส่วนของไฟตัดหมอกคู่หน้านะคะ เรามีให้ครบเช่นเดียวกัน เห็นโคมไฟเล็กๆแบบนี้นะคะ แต่ว่าสว่างมากๆเลยนะคะ สภาพโคมไฟก็คือสวยๆเลยนะ ไม่มีร่องรอยร้าว ไม่มีแตกเลยนะคะ โคมไฟไม่เหลืองแน่นอน สภาพสวยเลยเกรด A มากๆนะคะสำหรับตัวกระจังด้านหน้าของเขาก็ได้เป็นสีดำนะคะ ตัดกับตัวรถสีแดงได้สวยมากๆเลยนะคะ ในส่วนของตัวโลโก้ก็เป็นโลโก้เดิมโรงงานทั้งหมดเลยนะคะ บอกเลยว่าโคมไฟสภาพดีมากๆนะคะสำหรับคันนี้แล้วเดี๋ยวเราล้างทำสปาให้ใหม่อีกรอบหนึ่งแน่นอน ในส่วนของตัวล้อของเขาก็ได้เป็นล้อแม็กนะคะ สีเทาดำเข้มๆแบบนี้เลยนะคะ เดิมโรงงานด้วยนะคะ รัดด้วยยางฮันคุกนะคะ ได้ยางปี สองพันยี่สิบสี่ ไปใช้เลยนะคะ ดอกยางลึกๆนะคะ สภาพยางสวยๆแบบนี้เลยนะคะ พี่ๆนะ ตัวรถนะคะ บอดี้เหลี่ยมสันคมชัดแน่นอนนะคะสำหรับคันนี้นะคะ และพี่ๆดูในส่วนของตัวกระจกของเขาก็ได้เป็นกระจกพับและปรับไฟฟ้าด้วยนะคะ ได้มาเป็นสีเดียวกับตัวรถเลยนะคะ มีไฟเลี้ยวมาให้ในตัวเรียบร้อยแล้วนะ ในส่วนของตัวมือเปิดของเขานะคะ ก็ได้เป็นมือเปิดสีเดียวกับตัวรถเช่นเดียวกันนะคะ และได้ตัวที่กันลายนิ้วมือมาให้ด้วยนะคะสำหรับคันนี้นะอ่าเดี๋ยวพาชมด้านในสักนิดนึงนะคะ ด้านในก็ได้เป็นโทนเบาะผ้านะคะ สภาพเบาะใหม่ๆแบบนี้เลยนะคะ ไม่ฉีกขาดเลยไม่ยับไม่ย่นเลยนะคะสำหรับคันนี้ได้เป็นโทนสีดำนะคะ ด้านในนะ และเดี๋ยวเราล้างทำสปาให้อีกรอบหนึ่งแน่นอนนะคะ สภาพใหม่นะคะ เกรด A ประวัติศูนย์แน่นอนนะคะอ่ะและเดี๋ยวเรามาดูโครงสร้างตัวรถนะคะ ฝั่งด้านข้างกันก่อนเลยนะคะ พี่ๆดูน็อตนะคะ สภาพน็อตก็คือเดิมๆเลยนะคะ ไม่มีรอยขันรอยไขใด ๆนะคะ สภาพน็อตไม่กระดิกไม่ขยับเขยื้อนเลยนะ และเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของตัวโครงสร้างรถกันต่อเลยนะคะนี่เดี๋ยวแกะให้ดูเลยนะสำหรับโครงสร้างรถนะคะ ก็เม็ดอาร์ตนะคะ เรียงกันลึกๆสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ไม่มีร่องรอยการเกิดอุบัติเหตุใด ๆ เลยนะคะ บอกเลยว่ารถของเรานะคะ ประวัติศูนย์แน่นอนนะคะ เข้าศูนย์เช็คระยะตามรอบให้ตลอดนะคะสำหรับคันนี้นะ สภาพดีมากๆนะคะ และเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของห้องผู้โดยสารกันต่อเลยนะคะ พี่ๆนะ ก็ขนาดบอดี้กระทัดรัดแน่นอนนะคะ ตัวเบาะของเขาก็ได้เป็นเบาะผ้าเช่นเดียวกันนะคะ สภาพสวยเลย สภาพตึงเลยนะคะ ไม่มีฉีกขาดใด ๆ เลยนะคะ คอนโซลกลางนะคะ เราก็มีที่เก็บของพร้อมที่วางแก้วให้ด้วยนะคะ แบบครบๆเลยนะ อ่า ก็ประมาณนี้เลยนะคะ โทนสีดำกว้างๆเลย และเดี๋ยวดูโครงสร้างกันต่อเลยนะคะ พี่ๆ เรารีวิวให้ดูแบบละเอียดเลยนะคะ แกะให้ดูทุกจุดเลยนะคะสำหรับโครงสร้างเขานะคะ ก็เช่นเดิมเลยนะคะ รอยตะเข็บเม็ดอาร์ตนะคะ เรียงกันนะคะ ลึกๆ สวยๆ แบบนี้เลยนะคะ ไม่มีร่องรอยการชนหนักเลยนะคะ ไม่มีพลิกคว่ำจมน้ำกับสีตีลังกาตัดต่อกอไม้แน่นอนนะคะ และก็เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของไฟท้ายของเขานะคะ ก็จะได้เป็นไฟท้ายนะคะ แบบ เดิมโรงงานเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ ไม่มีรอยร้าวนะคะ ไม่เหลืองใด ๆ เลยนะคะ เราดูแลดีมากๆนะคะสำหรับตัวรถและโลโก้ของเขานะคะ ก็เป็นโลโก้โครเมียมนะคะ เดิมๆทั้งหมดเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นโลโก้ Mazda สอง โลโก้ Mazda นะคะ ก็เดิมโรงงานทั้งหมดเลยนะคะ Skyactiv นะคะ เทคโนโลยีนะคะ เราก็มีมาให้นะ แล้วก็มาพร้อมเซ็นเซอร์ด้านหลังนะคะ ถึง สี่ ตำแหน่งด้วยกันเลยสำหรับคันนี้นะคะ ในส่วนของป้ายทะเบียนนะ เดี๋ยวเราเปลี่ยนเป็นกรุงเทพมหานครให้นะคะ ตัวโครงสร้างนะคะ ตัวนงตัวน็อตนะคะ ก็ถือว่าอยู่ในสภาพดีเลยนะคะน็อตเดิมทั้งหมดไม่มีกระดิกนะคะ ไม่มีขยับเขยื้อนเลยนะ และพี่ๆดูในส่วนของตัวยางอะไหล่นะคะ เราก็มีมาให้นะคะ ครบเลยสำหรับคันนี้นะ ในส่วนของตัวยางอะไหล่นะคะ แล้วก็คันนี้ไม่มีประวัติพลิกคว่ำจมน้ำนะคะ แน่นอนไม่มีน้ำท่วมแน่นอนนะคะ ก็รถสภาพเดิมๆทั้งคันนะคะ ไม่มีร่องรอยการเกิดอุบัติเหตุใด ๆ เลยนะคะ บอดี้ตัวรถเหลี่ยมสันคมชัด ไม่มีร่องรอยขีดข่วนใด ๆ แน่นอนนะคะสำหรับคันนี้ และเดี๋ยวเรามาดูออปชันด้านในของเขากันเลยนะคะ อ่าฝั่งด้านคนขับนะคะ เดี๋ยวเราเริ่มนะคะกันตั้งแต่ตัวพวงมาลัยของเขานะคะ พวงมาลัยของเขาก็จะได้เป็นพวงมาลัยแบบ multifunction หุ้มหนังแบบนี้นะคะพี่ๆ แล้วก็สามารถควบคุมเสียงนะคะ ผ่านพวงมาลัยได้เลยนะคะ สามารถรับสายโทรเข้าโทรออกสั่งการผ่านพวงมาลัยได้นะคะ และที่สำคัญนะคะ คันนี้นะคะได้ระบบ Cruise Control มาให้ได้ใช้ด้วยนะคะ บอกเลยว่าเป็นอีกหนึ่งแบรนด์นะคะ ที่ถ้าเทียบกับแบรนด์ Toyota แบรนด์ Honda นะคะ คันนี้ก็ถือว่าตอบโจทย์สุดๆเลย มี Cruise Control มาให้นะคะ กับในราคาแค่ สามแสน กว่าบาทเท่านั้นเองนะคะ พี่ๆบอกเลยว่าฟังก์ชันครบนะคะ เลขไมล์การใช้งานของเขานะคะ ก็วิ่งไปแค่ หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพันหนึ่งร้อยแปด กิโลเท่านั้นเองนะคะ ในส่วนของจอกลางเขาก็ได้เป็นจอกลางทัชสกรีนด้วยนะคะ สามารถเชื่อมต่อบลูทูธไร้สายได้นะคะ สามารถฟังวิทยุ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม ได้เลยนะคะ คันนี้นะ กล้องถอยเราก็มีมาให้นะคะ และในส่วนของแอร์ของเขาก็ได้เป็นแอร์ระบบออโต้ด้วยนะคะสำหรับคันนี้ power outlet นะคะรูเสียบ ยู เอส บี เรามีมาให้ครบเลย และในส่วนของเกียร์นะคะ เราก็ได้เป็นเกียร์ออโต้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะ มีปุ่มนะคะ Sport Normal ให้ได้เล่นด้วยนะคะสำหรับใครที่อยากได้ความเร็วความแรงประมาณไหนนะคะ สามารถใช้ออปชันตรงนี้ได้เลย และพี่ๆดูในส่วนปุ่มกลางตรงนี้นะคะ ก็ เป็นปุ่มนะคะสำหรับควบคุมจอกลางได้เลยนะคะ พี่ๆไม่ต้องใช้ระบบสัมผัสนะคะ สามารถควบคุมผ่านปุ่มตรงนี้ได้เลยนะคะ เปิดเพลงนะคะ หรือว่าจะเอ่อหมุนนะคะ เพื่อเปิดจอนะคะได้เลยนะคะสำหรับอันนี้ก็เพิ่มเสียงลดเสียงนะคะ ถือว่าฟังก์ชันเขาค่อนข้างครบเลย Airbag มีมาให้ครบนะคะ แล้วก็ตัวคอนโซลของเขานะคะ ไม่มีร่องรอยขีดข่วนใด ๆ เลยนะ และเดี๋ยวพาดูโครงสร้างกันต่อเลยนะคะ พี่ๆ เรารีวิวกันแบบละเอียดละเอียดนะคะ เผื่อพี่ๆที่อยู่ต่างจังหวัดนะคะ ไม่มีเวลาเข้ามาดูรถจริงก็สามารถดูผ่านช่องทางของเราได้เลยนะคะ ตัวเม็ดอาร์ตนะคะ เรียงกันลึกๆแบบนี้เลยนะคะ หากซื้อไปแล้วตรวจเจอนะคะ ว่ารถเรามีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับสีตัดต่อกอไม้นะคะ เราซื้อคืน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยอ่าแล้วเดี๋ยวเราไปดูนะคะในส่วนของตัวห้องเครื่องกันต่อเลยนะ พี่ๆที่อยู่ต่างจังหวัดนะคะ และอยากออกรถกับเรานะคะ เราก็มีบริการนะคะเซ็นไฟแนนซ์นะคะถึงหน้าบ้านเลยนะคะ แล้วก็หรือใครอยากซื้อสดนะคะ เราก็มีเล่มพร้อมโอนแน่นอนนะ สำหรับคันนี้นะคะก็ได้เป็นเครื่องยนต์นะคะ หนึ่งพันสามร้อย ซีซีนะคะ คันนี้นะได้เป็นเครื่อง Skyactiv Technology แบบนี้นะคะสำหรับห้องเครื่องก็สภาพเดิมๆนะคะ ไม่มีรอยน้ำมันรั่วไหลนะคะ ไม่มีรอยไอนงไอน้ำใด ๆ เลยนะคะ สายไฟไม่มีรอยหนูกัดหนูแทะแน่นอนนะคะ ตัวน็อตนะคะ ตาปั๊มเดิมๆทั้งหมดเลยนะคะ และเดี๋ยวเราดูในส่วนของโครงสร้าง ตัวฝากระโปรงกันก่อนเลยนะคะ สภาพน็อตนะคะไม่เคยถูกไขนะคะ ไม่มีกระดิกเลย และรุ่นนี้ก็จะไม่ได้มีตัวแผ่นกันความร้อนมาให้นะคะพี่ๆสติกเกอร์มอกอยู่ครบเลยนะคะคานหน้าเดิมทั้งหมดเลยนะคะ ในส่วนของห้องเครื่องก็สภาพสวยเลยนะ ในส่วนของแบตเตอรี่ก็เดี๋ยวเราดูแลให้แน่นอนนะคะเม็ดอาร์ตเม็ดสปอตตัวน็อตนะคะ เดิมๆทั้งหมดไม่มีกระดิกไม่มีขยับแน่นอนนะคะสำหรับคันนี้นะคะพี่ๆก็ได้เป็น Mazda สอง นะคะ ตัว หนึ่งจุดสาม Sport High Connect นะคะ คันนี้ได้เป็นปี สองพันสิบเก้า นะคะ กับเลขไมล์แค่ หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพัน โลเท่านั้นเอง ราคาค่าตัวของเขานะคะอยู่ที่ สามแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองพี่ๆ เรทผ่อนนะคะอยู่ที่ หกพัน กว่าบาทตลอดอายุสัญญาเลยนะคะสำหรับเจ้าคันนี้ได้เป็นสีแดงสวยๆแบบนี้เลยนะคะ หากพี่ๆท่านไหนสนใจนะคะ อย่าลืมติดต่อ inbox ทักแชทเข้ามาได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วพบเจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ
มาออกรถกับเราเพียงติดต่อช่องทางออนไลน์ ช่องทางใดก็ได้ รับไปเลยพรมไดมอนด์คัทหรือกล้องติดหน้ารถฟรี ติดต่อด้านล่างนี้ได้เลยค่ะ